สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดเรื่องเออวิธีการสร้าง method นะคะ เพื่อ set property ที่มันมีคุณลักษณะเหมือนๆกัน ก็คือแต่เดิมนะคะ เวลาเราจะสร้าง text field หรือ text เฉยๆ ถูกไหม แล้ว text ทุกอันอะในฟอร์มอะมันมีคุณลักษณะเหมือนกันอยู่แล้ว font style ขนาดฟอนต์ขนาดสีของฟอนต์อะไรพวกนี้ถูกไหมคะ ก็แทนที่เราจะต้องมานั่งสร้างทีละอัน แล้วก็ set property padding อะไรให้มันทีละอันอะมันจะมีวิธีการที่ทำได้ง่ายๆขึ้น คือการสร้าง method ให้ในการสร้าง property ของแต่ละอันนะคะ กลับมาที่ไฟล์ add profile จำได้ไหมเรามี username ที่มันเป็น text นะคะ ตรงนี้ ถูกไหมคะ คราวนี้อาจารย์อยากให้เราเเราไป set property ให้มันสวยงามแต่ละคน โอ้โห เซตสี เซตขนาดฟอนต์ set set ฟอนต์ set set padding set อะไรเยอะแยะไปหมดนะนะคะ แล้วคุณก็ต้องมาทำให้เหมือนกันกับ password อีกนะคะ ซึ่งต่อในโปรเจกต์นี้เราจะใช้ทั้งหมด สี่ field ถูกไหมชื่อจริง นามสกุล อีเมล เบอร์โทร คุณก็จะเสียเวลาในการทำนะสร้างแต่ละครั้งแล้วก็ set property ให้มันแต่ละครั้งนะคะวิธีการง่ายๆนะคะ อย่างตรงนี้คุณบอกว่าคุณจะเซตให้อันนี้มันอยู่ใน row ถูกไหมนะคะ ถ้าตัว text ตัวนี้มันอยู่ใน row เราก็ text กดกดนะคะ คลิกขวาไปที่ row นะคะ คลิกขวาไปที่ row แล้วเมนูตรงนี้มันจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ Extract method wrap center wrap padding อันนี้คือพวก setting ต่างๆ แต่อันนี้มันมีนะคะ คืออะไร คือ extract method ก็คือสามารถสร้าง method นะคะ จากสำหรับ row ตัวนี้ได้นะคะ เราก็กดสร้างมันซะแล้วตั้งชื่อมันว่า row text name นะ method นี้จะ set property ให้กับแถวที่เก็บ text นะคะ แบบนี้ให้มันมีคุณลักษณะแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เราสร้าง method ตรงนี้มันเป็นชื่อ method เพราะฉะนั้นคุณจะสร้างอะไรก็ได้ แต่อาจารย์อยากให้คุณสร้างที่มันมีความหมาย เพราะในโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งคุณมีหลาย method มาก อันนี้เราจะกำกับไปเลยว่า row ของ text name นะคะ สร้างขึ้นมานะคะ refactor ซะ พอ refactor ปุ๊บ โค้ดตรง row ทั้งหมดมันหายไป แล้วมันเปลี่ยนเป็น method ชื่อ method ที่เราสร้างขึ้นตรงนี้แทนเห็นไหมคะ เห็นไหม สิ่งที่เราทำคืออะไร ไอ้ตรงเนี้ยคำว่า row แล้วก็ text เนี่ย มันถูกย้ายมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็สร้างเป็นฟังก์ชันเป็น method ขึ้นมา โดยที่ method นี้มันจะ return row ออกไปนะคะ เห็นไหมคะ row row text name ตามที่เราตั้งตรงนี้เลยชื่อ method แล้วมันบอกว่ามันจะ return row นะ เห็นไหม แล้วมันก็บอกเลยนะคะ มันก๊อปโค้ดที่เคยอยู่ใน row ในโค้ดของเราทั้งหมดอะมาไว้ใน method นี้นะคะอ่าตัว method ตรงนี้นะคะ มันสร้างขึ้นข้างท้ายของไฟล์นะ เราอยู่ในไฟล์ไหน เราอยู่ในไฟล์ add profile dot dart ถูกไหมคะ เลื่อนมาล่างสุดหลังจากเรากดปุ่มนี้แล้ว เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะคะ เราจะเห็นเห็นไหมตรงนี้นะคะ ฟังก์ชัน row text name ที่ return row เห็นไหมคะ มัน return row แล้วมันเอาค่า setting ของ row นั้นนะคะ มาใส่ตรงนี้ให้เราทั้งหมด สิ่งที่เราจะทำคืออะไร เราบอกว่าอ่าแต่ละ text เนี่ย มันจะมีชื่อ label ของมัน เราก็เลยบอกว่าอะไร งั้นก็ใส่พารามิเตอร์เข้าไปซะให้เป็น string text ซึ่งเราจะทำ label ตัวไหนนะคะ เราก็ส่ง text ตัวนั้นเข้ามา แล้วมันก็จะมาเปลี่ยนค่า เห็นไหมคะ ตรง text ตรงนี้มันก็จะมาแทนค่า name ตรงนี้ ที่เราเคยให้ใส่ string ที่มัน fix ไว้ เราเปลี่ยนเป็นพารามิเตอร์ซะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นพารามิเตอร์อย่างนี้ เราจะสร้าง row กี่อันนะคะ โดยใช้ label คนละชื่อ เราก็เอา label ชื่อ label มาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วมันก็จะมาใส่ใน text ตรงนี้ให้ ถ้าเราจะเซตความสวยงาม เซตสีของฟอนต์ เซตเอ่อ padding เซตอะไรของ text เรามาเซตใน method นี้ได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราใช้สังเกต พอเราบอกว่าให้มันส่งค่าพารามิเตอร์ ถูกไหมคะ เวลาเราใช้ในส่วนบนของโค้ดที่อยู่ใน build อะนะคะ ตรง row text name method เราก็ใส่ตัวแปรที่เป็นชื่อ label เข้าไป โอเคนะ อันนี้คือการทำ method ครอบ เพื่อเวลาเรา reuse text มันจะได้ง่ายๆ คราวนี้เมื่อกี้เราทำของ text label เราจะมาทำของ field บ้างคราวนี้เห็นไหมคะ ช่อง field ตรงนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะ คุณไปเลือกตัวที่ครอบ text field อยู่ ในที่นี้ของอาจารย์มันเป็น padding อาจารย์คลิกไปที่ padding คลิกขวา แล้วกดปุ่ม extract method ตั้งชื่อมันว่า text field name นะคะ text field name แล้วก็ refactor เสร็จแล้วมันก็จะสร้าง method ตัวนี้ขึ้นมาในตรงส่วน build code แต่ในขณะเดียวกันมันก็มาสร้างฟังก์ชันข้างล่างของโค้ดให้ ซึ่ง return padding ใช่ไหม เพราะมันครอบ text อยู่เราเลือก padding ให้มัน return มันก็จะ return padding เราทำเหมือนกันเลยนะคะ เราจะให้มันส่งพารามิเตอร์ไหม ตรงนี้มันจะเหมือนกันไหม เราก็ใส่เข้าไป แต่ถ้าเราบอกว่ามันเหมือนกันทุกช่อง ก็ไม่ต้องใส่พารามิเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วค่า setting ข้างในมันก็แล้วแต่เราว่าเราจะเซตอะไรเพิ่มความสวยงามตรงนี้ที่เดียวนะ อันนี้เราจะได้แล้วทั้ง text label แล้วก็ text field ถูกไหม คราวนี้ไอ้ที่มันมีอยู่ข้างล่างตรงนี้ password นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ เราก็นะอ่ะอันนี้เมื่อกี้อาจารย์ขอเพิ่มนิดนึง อาจารย์บอกว่า เอ้ย ตรง text field เนี่ย แทนที่มันจะบอกว่า input แล้วก็อะไรเข้าไป อยากให้ระบุเลยว่า field แต่ละ field เนี่ย ให้ input อะไร ตรงนี้เห็นไหมคะ ให้มันมีค่า name อยู่ เราก็เอาตัวแปรใส่พารามิเตอร์เหมือนเดิม แล้วก็เอาค่าพารามิเตอร์พอมันอยู่ในเครื่องหมายคำพูด เราต้องใส่dollar sign เข้าไปเพื่อเอาค่าในพารามิเตอร์ออกมาเป็น string ตรงนี้ให้เขา โอเคไหมสำหรับตัว text เราไม่อยู่ในพารามิไม่อยู่ในเครื่องหมายคำพูด ถูกไหมคะ เราเอา text มาใส่ได้เลย แต่สำหรับพารามิเตอร์เราอยู่ใน paragraph ในเครื่องหมายคำพูดอะเราก็จะเอาค่ามันมาเฉยๆอย่างนี้ ใช้dollar sign ดึงค่าออกมานะตรงนี้คือการที่เราบอกว่าต่อไปนี้นะ เราสร้าง text field ขึ้นมา มันจะมีคุณลักษณะแบบนี้ แต่คำที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะเปลี่ยนตามชื่อ field ที่เราส่งพารามิเตอร์เข้ามานะคะ ต่อไปนี้คุณก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์โค้ดยาวๆ ลบที่คุณทำเยื่อนเยอะออกให้หมด แล้วก็มาสร้าง row text name แล้วก็ใส่พารามิเตอร์ที่จะเป็น first name เห็นไหม text field ก็ให้เป็น first name row text name นะคะ last name ถูกไหมก็มาใส่ last name เข้าไป เห็นไหมคะ เหมือนกันเลย copy ให้ครบ มี สี่ object ก็ใส่ สี่ object ให้ครบตรงนี้นะคะ สังเกตว่าโค้ดเราก็จะสวยขึ้นด้วยในส่วน build นะคะ และมันก็จะดูง่าย แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงค่าส่วนใหญ่ มันเซตพวกนี้มันจะเรียกว่า template นะคะ เราอยากให้ Object พวกนี้หน้าตาเป็นยังไงจริงๆ เราสร้างฟังก์ชันไว้อีกไฟล์หนึ่งเลยก็ได้ แต่อันนี้ง่ายๆก่อน เอาอยู่ในไฟล์เดียว เรียกใช้ง่ายๆนะคะ อยู่ข้างล่างแล้วก็เรามองเห็นเลย มันกำกับสำหรับหน้านี้นะนะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องของการสร้าง method นะคะ ด้วยเมนู นะคะ Extract method นะคะในโค้ดของ Visual Studio นะคะหรือ Android Studio อ่าอันนี้คือการสร้าง method ง่ายๆนะคะ และการสร้าง method ตรงนี้ไม่ใช่ทำได้แต่ส่วน U I นะคะ มีฟังก์ชันอย่างอื่นนะคะ เราก็สามารถเรียกแล้วก็ extract method มันก็จะมาสร้างโค้ดข้างล่างให้เราได้นะคะ อันไหนที่เราทำซ้ำๆในโค้ดอะเราสามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ โอเค วิดีโอนี้อาจารย์จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ พยายามฝึกฝนนะคะ ถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ได้เลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย